แล้วภาพยนตร์กามาแห่งรักเนี่ยค่ะทำไมถึงเลือกนักแสดงคุณนิกกี้กับคุณซินดี้
ก็ยอมรับนะ ว่าการ casting นักแสดงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยุ่งยาก เพราะนักแสดงไทย ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ซุปเปอร์สตาร์หรือดาราทั้งหลายเนี่ย เรามีเยอะ และดาราที่มีคุณภาพนักแสดงที่มีคุณภาพบ้านเราก็มีมากมายมหาศาล มีกี่คนที่จะเล่น erotic ได้อย่างถึงกึ๋น โดยศักยภาพโดยรูปร่าง เรามีนางเอกแสนสวยเซ็กซี่ ภายใต้เสื้อคลุม เรามีพระเอกที่หล่อ smart เยอะแยะ แต่อาจจะแต๋วแตก ผมต้องการพระเอก นักแสดงนำผู้ชายที่เป็นแมนและมีศักยภาพมีกายภาพทางร่างกายที่ดูและสมบูรณ์แบบ และก็พร้อมที่จะเปลือยเพื่อจะเล่นบท ที่ต้องการความลุ่มลึกของอารมณ์ ไม่ใช่ลุ่มลึกของกามาอย่างเดียวลุ่มลึกของอารมณ์ร้อนของภายในว่าเขาต้องการแสดงความเป็นมนุษย์ออกมายังไงผมต้องการนักแสดงหญิงที่รูปร่างดีสามารถจะ present ให้คนดูเข้าใจได้ภายใน2วินาทีที่ทันทีที่เห็นเธอว่าผู้หญิงคนนี้ร้อนแรงนะผู้ชายคนนี้ร้อนแรงนะซึ่งนักแสดงไทย มีรูปร่างแบบนี้เยอะ แต่เขาไม่สามารถแสดงออกได้ ทุกคนต้องห่อหุ้มอยู่ด้วยอาภรณ์ชั้นหรูแล้วทุกคนก็ต้องแสดงแบบ fake โดยส่วนตัวนะ ผมประทับใจคุณนิกกี้มาก คุณแคนดี้ให้ความร่วมมือในการทำงานโดยรูปร่าง โดยวิสัยทัศน์ โดยมุมมองเขาเข้าใจบทภาพยนตร์ของผม และก็ความสามารถในทางการแสดงนักแสดงสองคนไม่ได้ยิ่งหย่อนไปเลยแต่ โดยระดับ ของความที่เขาไม่ได้เป็นซุปเปอร์สตาร์ของนักแสดงของผมทั้งคู่ ทำให้ผมอึดอัดนิดหน่อย อึดอัด ต่อสถานะของเขาในสังคมภาพยนตร์บันเทิง แต่ภาคภูมิใจในความสามารถของเขา สาเหตุที่ผมเลือกนักแสดงทั้งสองคนมา ไม่ต้องถามผมหรอกครับ ว่าผมได้ติดต่อซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยมาเล่นหนังภาพยนตร์เรื่องกามาแห่งรักไหมผมโทรด้วยตัวเอง ผมติดต่อด้วยตัวเองผมคุยด้วยตัวเองทุกคนปฏิเสธหมด หนังคุณทรนงน่ากลัวจะโป๊น่ากลัวจะเซ็กซี่น่ากลัวจะมีฉาก make love เยอะผมบอกชัวร์แน่นอนถ้าคุณไม่เล่นก็ไม่เป็นไรคุณจงเก็บฉาก make love ไว้กับคู่รักของคุณให้สบายเถอะไม่ต้องถ่ายหรอก ผมจะถ่ายของผม